สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าๆก็สิมืดๆเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ลองไปหาเห็ดบ่ได้ไปทางนาได้อมื้อนี้ ลองไปทาง ทางนาป้าเพิ่นเนาะ ดอนบ่ได้ได้ดอกดอนน้อยหนึ่งแต่เฮากะว่าโอลิข่อยบ่เคยมาหาเห็ดทางนี้จักเทื่อ ป้าเพิ่นไปหาซุมื้อก็ได้ได้เพิ่นว่าเห็ดละโงก แต่มื้อนี้ก็ลองไปลองเบิ่งมันออกลายมือหรือสิพ้อหยังหรือบ่เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักบ่อนมันออกแถวนี้พี่น้อง ไปหามั่วไปซื่อๆ ห้าหกเจ็ดดอกก็พอแกงแล้ว ละโงกขาววานนี่จักดอกเราเอามาให้ เออ แล้วไปหาแกงกินซุมื้อแล้ววะ หกเจ็ดสิบแล้วปะจัก เลิกเติบได้เฉพาะรถจังมาบ่ได้เนาะ ข้ามน้ำห้วย มาแถวบ้านได้พี่น้องว่าห้วยย่างไปได้บ่ซะเนาะ บ่ได้ดอกขนาดห้วยอันนี้ยังท่วมท่อรถเลยได้นี่ท่วมท่อรถมอไซค์ก็ไปบ่ได้เลย น้ำเพียงหัวเข่าโอ้ โห คำนี้ก็ท่วมนะพี่น้องท่อรถ จักสิได้ยังเนี่ยไปรุ่นนำกันนะพี่น้องเฮ็ดเผิ่งเฮ็ดละโงก คือแถวนาไปหาเมื่อวานนี่ก็มันบ่ทันคน สายเลย บางคนก็จะไปเยื้องเอากลางคืนบางคนก็ไปตั้งแต่เช้าๆมืดๆเยื้องไฟสายไปโคมไป อันนี้ก็มีคันแรกคนหาแต่ก็มาหาลองเบิ่ง เยื้องคือกันนั่นแหละ ที่จริงเฮ็ดน่ะมันออกอยู่ดอก แต่ว่าจักไผจักอย่าหาเนาะ หม่องเก่าอะนะคนเที่ยวเป็นสิบเถื่อ เออ บานเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดขนาดมีคนหาคู่มือเด้นี่ ก็ยังมีเรือบาน ดอกจูมลูกหล่าบ่มีบ่ออกน้ำลังมูล อยู่เหงาอันนี้ไผก็บ่เห็นเมื่อวาน แสดงว่าเมื่อวานนี่มันมีอยู่ โอ้ยมานี่ก็ฮูบหูพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ เสียดายมาหาแต่ละเถื่อมีแต่เฮ็ดบานแล้วจังมา เมื่อวานนี่มันจูมนะนี่คนหาอยู่คนก็ยังบ่เห็นมัน เออ ดอกบ่จูมนะฮักเอาเครื่องมือพี่น้อง ก็เจ้าก็มาแหละเขาบ่เห็นมัน มือตะเก่าจะหาโอ้ยอย่าไปออกลายมือแหละมื้อนี้มันบ่มีแต่เฮ็ด เจอป้าเพิ่นป้าเพิ่นก็บ่ได้มัน มันเบิดแล้วมันห่วงเลยค่ะว่ามื้อนี้ฮะ ปกติเราไปหาได้มื้อนี้เราไปหาก็บ่ได้แสดงว่ามันเบิดแล้วเนาะเพน มันห่วง
นะครับน้ำมะเขียอยู่
หาเบิ่งก่อนประเดี๋ยว
ที่หนึ่งมะเขียพี่กายนี่
อืม
นี่ดอนเบิ่งแล้ว
เฮ็ดปวกเจ้าบ่เห็นติ
โอ้ยเขาก็ย่างมาฮอดนี่นี่
บ่
บ่บ่เฮ็ดปวกบ่ออกปีนี้กลัวงึดอะไร
อ้อ อยู่นาเฮาออกกินเบิดเฮ็ดปวกจิกได้เฮาบ่จักบ่เอา
ออกนะ
ออกหันประทันคนอยู่นะฮะ
หามึงดูกูจะจักเอาเอากระตาคืน
ฟังอีรถเอาฮะพี่กายนี่
เออ
มันมาเอาเด้อไม่เท่ามาเอาเด้อไม่เท่ามันนี่ก็ไปยักกูเบิ่งนะมันชีวิตนี่
ออกหลวง
เมื่อวานมื้อซืนนี่ได้มันออกแถวนาเฮาให้พวกจิกฮะ
ที่เหลือแล้วผ่อนเห็น มันมาผัดบ่ได้เนาะเห็น
อุ้ยมาเมื่อวานเนี่ยสิได้อยู่เฮาว่า
บ้านนี่
มื้อนี้มันเบิดแล้วเฮาว่า
เฮ็ดผึ่งให้ดอนเบิ่งแหละ
ฮะเมื่อจะสิเบิ่ง
ขาเมื่อก่อนชุมเฮาก็หลอกมาฮอดนี่นี่
มันบ่ทันเฮ็ด
กลัวตายแล้วกลัว ได้เดี๋ยวกลัวเท่ากันนะวะไปไปไปยังมันได้มันทำทำกว่า
มันบ่ได้ติมื้อนี้เนาะ
ว่ามื้อนั้นกูเอาให้ที่ห้าดอกแล้วกูบ่เห็นมันถูก มันแกล้งมันกินข้าวมัน
แกงเมื่อวานนี่ก็แซ่บๆเลย
ได้เห็นหาดเอาโลดเห็นหาด
กูว่ากูมันห่วงนะคนเห็น
มันห่วงแล้วมันห่วงมันต้องเห็นบ้างแหละ อันนี้ดอกบานดอกหนึ่งสองดอกแล้วก็แล้วเลยแต่วานนี่
หาเฮ็ดเพิ่งบ่
ดอกจุ่มบ่มีจักดีเฮ็ดผึ่ง
อืมแซ่บว่า
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดผึ่งขาวใหญ่
เบิ่งมา
อ่ะ อ่ะ
เราเขี่ยเอา
ขี่รถปืดๆกินเห็นบ่
แล้วสิโทรแขกไม่ได้
อ่ะหน้าเพิ่นอยู่ท้องพูดเพียง
เมื่อวานกินอันนั้นชงดอก
เมื่อคืนนี่เราก็หนึ่งแล้วเราได้เนาะเฮ็ด
มันหนึ่งเฮ็ดขึ้นมาคืนนี่บ่
วานนี่พูนเราได้เฮ็ด วานมื้อซืนนี่ สองปากคนกินดุแล้วก็อันนี้เนาะ ดี เออ บักซองเทิกอันนั้นรถ บ่ได้มานำดีแล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดผึ่งโอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดผึ่งเฮ็ดอันนี้ เออ เดี๋ยวว่าเฮ็ดผึ่งซะเด้อ สิมืดๆเสียพี่น้องเอ้ย
เอาไปกิน
บ่ได้เบิ่งวาน
ไหน
ฮะเด้ฮะเละแล้วบ่นะดอกนะ นี่เด้บางแน่นี่ บานบ่นะ
งามเลย
หัดแข็งได้
งามเลย
กินได้บ่ดอก
โอ้ยบ่ได้แล้วเขาให้
เละไปแล้ว มันมีอยู่แต่เฮามืดตาบ่เห็นหุ่งเห็ดผึ่งกันเนาะ จะงกแล้วมันห่วงหมดแล้ว
ส่งมันมากินนะ
เออเห็ดผึ่งเนี่ยได้เห็น
เช็คก่อน หอมเลย
ของยายนะตื่มใส่กัน หาดนี่แล้ว
เห็นเห็น ลุงจะเว้ยอยู่ มันก็ผ่อนจะออกออกนั่น
เบิ่งเขียเบิ่ง
พอมันออกมันเป็นอันนั้นนะเห็ด นี่โดนโดนโดน
โอ้มืดแท้วะ
โดนเอาเฮ้ย ไอ้มันทุบกับน้าป้าตะเวย
ถ้าคือเป็นคันตลอดมันเนี่ย เฮ็ดยูคากับเรือ
ปีมันออกบัดปีเฮ็ดอย่างอื่นออกลายเฮ็ดนี่ก็ออกลาย ออกลายจนขี้ข้านเอาเลย
ว่าไม่อีกี้น้องหาข้าวมาปีกายนี่เห็น เขาจะกินข้าวแล้วแกงเขา บ่แล้วแกงเห็ดสดอันนี้เห็ดขม
เบิดแล้วแล้วเฮ็ดปลาแดก
แล้วลงกูเห็น อาจจะพูดเลย
นู้นน่ะบ่ออกว่าหนู
มาดิ
เฮ็ดยังไงแน่
เอาบ่แม่ เห็นว่าเดือนนี้เอาไหมนี่
เฮ็ดอยู่คาพี่น้อง
โอ้ย
ให้กูว่าเอากูก็ออก ออกแถวเดียวนี่ได้ดอกนี่มันบอก
มันบ่ออกถั่วไปเนาะ
เบิ่งเราเห็นกูเห็น
มันบ่ออกถั่ว
เอา
เอาอยู่เฮ็ด
ไปเบิด
แกง
ผ้าเพื่อลูกจะโลดเหรอ
แกงเลยหนึ่ง ผสมกัน
นี่เด็กแม่นบ่ได้น้อย
โอ้ยน้อยๆ
ยุงกินหน้า
มึงได้เข้ามาหาเห็ดสองไอ้น้องสบายได้ มึงอย่าออกแล้วเท่า ว่ายังพอได้เนาะ บ่ได้ โอ้ยเฮ็ดทองดอกให้ลูก
เบิ่งถ้าไปเบิ่งเข่าแล้วก็ เข่าแล้วมันออกดีอยู่แล้ววะออกดีอยู่ได้นี่คือในนาเหรอโอ้โอ้โอ้งัว
ออกดีกว่าหน้าเฮาอยู่อันนี้
น้าเขาคงโยงกังอย่างอะไรรออะไร
เฮ้
โอ้ยโอ้ย
กูหายดี
หาอีดี
นี่แหละเพชรนี่เด็กกูยังไม่ลบหงาดิ
ลกหญ้าเอาหญ้าพักปอดมันขึ้น
นี่มันห่างกว่านี้แล้ววะ มัน
แต่เจ้าบ่ได้ปรับเครื่องยอดเข้าบ่ลงนะนะค่ะเพราะมายอดให้เจ้าแล้วเขาปรับเครื่องยอดเด้
ใช่พูดมันแตกคอสิ
เอองัวผลลายโตอยู่เนาะ โอ้ยุงกินเพิ่น
พริกกะที่เผาเขา
อันนี้ยังไข่เนี่ยได้เนี่ย นี่นะเฮากระดอกกระเดี่ยลีบ่ได้มีกกเข่า
นาอะไรละวะอันนี้เป็น
เออใช่เลยเนาะ ตะกี้มันยอมมันแย่งวะ
หืมบ่าวอันนี้
อันนี้ไหน เออ เข้ายังก่อนนี่ค่ะ
ช้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
เออทอนได้หญ้าเจ้านี่
ผักปอดใครอยู่มีแต่ผักปอดนะนะจักหญ้าไปสั่ง
หนาเลยตัวนี้
เออ สำดำเอาตัวนี้ค่ะ หาเนาะคือดำนี่ได้ ปีนี้บ่าวจอนกับพ่อพ่อชัยมาหยอดให้เพิ่นเด้อ
ที่นายอดไว้กว่านี้
หยอด เอองามอยู่เด้อเข่าเพิ่น ใครกว่าแถวนาเฮาได้เนาะ แถวนาเฮานะก็โยงก็เย่งแห้งอะไรเท่าใด นี่หยอดเบิดถงเลยนะเพิ่นสองเท่าปีนี้
ลบเป็นไทย สามสี่อัน
อ่ะ นี่ ก็จะมาหยอดซองมือเต็มเต็มจังแล้ว นี่ที่เรือก็ให้เราลกหญ้าเอานี่ งามอยู่เนาะ เข่าเพิ่นเนาะ เอองามอยู่ เออ งามอยู่
โอ้มันออกพูดแล้วก็รอให้เพิ่ง
มันออกไข่กว่าเข่าสุภาพอยู่ ดินเย็นขนาดมันออกบริเบิดไอ้เข่ามันลงลายเลยของเรานี่ ดินเย็นนะมันบ่ออกเลย หยอดล่ะ
แล้วก็เลาะไปนี่ออกหันให้
อ่ะเลาะไปนี่แล้วก็เมื่อแล้วเขาก็เลย โอ้ยุงกินหน่า
ปั๊บเอาเน็ตลงก่อนเขาเราบริมาขี่โทรชีพหรอวะ
งัวผลลายโตอยู่เนาะ
ปั๊บเอาเน็ตลงก่อนปั๊บเอาคลิปลงก่อน เอาเน็ตนี่ค่ะ
อะไรอืมพอของดีพี่น้องเฮ็ดปวกตาบ มันออกเลยเนาะ
เห็นยังไง
เฮ็ดเพิ่งคมมาจากอันเฮ็ดยังว่ากำ
เฮ็ดยังต่ำเลยวะ นี่เบิ่งนี่
ป้าพี่น้องเฮ็ดปวกตาบพี่น้อง
โอ้ยมันโหแล้ว มันอันนั้นแล้ว
มันอยากเฮอออกแต่ว่านี่ผู้จัง เฮ็ดปวกตาบชนิดดอกขาวอะไรเนี่ย
อืม
ชนิดดอกซีนะคะเจ้าว่าออกหรือเปล่าจัก
อืม
แล้วก็เงากกฟองคือว่าไผใหม่บ่ออกมาจากปีนี้
อืม กินได้อยู่ได้ตัวนี้ก็ได้
ชนิดสีนี่แหละสีดอกบ่ค่อยหนาบ่ค่อยใหญ่เนาะ
บุคอยนาบุคอยใหญ่ดอก
ชนิดสีน้ำตาลนะใหญ่หนาตุดปุดอยู่เลย เฮ็ดยังเฮ็ดเพิ่งคมบ่
ให้เพิ่งคม
เออ
มันมันหนักอุ้มยังวะ
เอาไอ้ดีเห็นยังวะ
โอ้เขี่ยแถวนี้
ยันมันเฮ็ดปวกเคยออกค่ะ
วงให้ มาเอาดอกมันขนาดเพราะ
มันขี้ไล่ก็บ่เอา
ถ้าบังดูดอกตูมมันไม่บัว
เพิ่งคม เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกตาบดอกจูมพี่น้อง เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นใส่เอา สองดอกอันนี้เอาดอกจูมมันก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เออออกเลยเนาะ แสดงว่ามันก็ล่าแล้วได้นี่ค่ะ ไอ้พวกจิกจนออกไอ้พวกตาบจนออก ไอ้พวกตาบสนิทดอกอยากขาวๆแบบนี้มันสีดอกบ่ใหญ่ปานใด กับสีดอกสีน้ำตาลนะโอ้ยใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ตื่มกันเลยเด้นี่เฮ็ดยังสตัวนี้ โอ้ยพี่ดอกนี่หันบ่ใหญ่ดอกนี่ ดอกบานมันตัวนี้ เก็บให้เบิดนะขนาดเฮ็ดคมก็ยังเอา เฮ็ดน้ำมันนี่บ่ให้เรือเท่ากับสี่ดอกให้พวกตาบพ้นนี่ ได้เฮ็ดปวกตาบเลยสี่ดอกค่ะสี่แกงได้หลายเติบ ตื่มกัน
อืมอ้วนงามๆเลย
นี่ อืออือพี่น้อง
เมื่อไปไปเก็บเอาเห็ดไหนหัน เห็ดหาเห็ดนั่นอีก จอมเหลืองบ่
เฮ็ดยัง เฮ็ดงูเหลืองบ่
บ่
เฮ็ดเพิ่งเหลือง เฮ็ดเพิ่งเหลือง
ไม่ดอกคือ กินได้ที่คุณเคยเห็นบ่อยมิวกี้เอามากิน
กินได้ เออเออกินช่องคำเถื่อนเลย เห็ดเผิ่งเหลืองนี่ค่ะเออ
ห่อๆได้ แม่ว่า
แม่นห่อห่อนี่แหละดอกจูมมันห่อห่อสิแหละ เอิ้นเห็ดเผิ่งข้าวค่ะ เมื่อน่ะกระดอกหนึ่งแกงใส่กันมื่อน่ะกะ กินได้ เห็ดเผิ่งเหลืองเด้พี่น้อง พี่น้องก็เคยเม่นมาว่ากินได้กินได้แล้วก็เคยกินอยู่เคยกินช่องเถื่อเลย ดอกจูมมันจะเป็นห่อห่อไว้สั่นแหละเห็ดเนี่ยคือเห็ดเบื่อนี่เพราะว่ากินได้เนาะ
อะไรเนี่ย
อ๋อยุงหลายพี่น้อง เบิ่งเห็ดเบื่อหลายหลายพี่น้องกำ เป็นหมู่อยู่ โอ้ดอกนะก็ได้ โอ้มานี่มาทามเบิ่งมีบ่ผักอีตู่ อยู่หน้าเฮาก็มีแต่เก็บมาก็ใส่แกงเบิดแล้วมัน โอ้น้ำเต็มหนอง น้ำเต็มหนองหัดพอยำแรงแค่หนึ่งกระบอกเบิดได้พี่น้อง ไม่ก็เดียว เออ สองกอ ป้าน้ำสั่งเซนูแต่เก่ากินน้ำนี่นี่แล้วพี่น้อง ใสงามค่ะเลย มันเป็นน้ำสั่งออกบ่อได้ แต่เก่าเบิดบ้านนี่มาหาบเอาอยู่นี่ข่อยกับพ่อก็มาหาบเอาเลยเลย กินน้ำตามบ่อตามยังแต่เก่าฮะ พอยามแรงก็เจ้าก็สิซะซะขึ้นแล้วค่ะมันออกมาใหม่มันก็งาม บางเถื่อคนมาเอาลายก็บ่พอฮอดกิน นี่ก็จะเอิ้นสั่งเซนู มืดครึ้ม เมื่อกี้นี่ไปเลาะดอนนะเมื่อกี้นี่ ลี
มันบาน
ในนาเฮาผัดบานเน่าเลย
เครื่องมัน มันก็คอทำไมล่ะเนาะ
มันงามมันถึกเพื่องเน่า น้ำไม้ยังนี่น้ำไม้ไผ่ บักอันนี้ บักอันนี้ ยอดใหญ่เลยค่ะ
พอเอาเครื่องโป๊กไว้แล้วมันงามเลย
เพื่องเห็ดให้ดินดีเด้ชิรุดยอกัน
โอ้ดูงามเลย
เอามาพริกพ่อมาใส่แกงเบิ่งดูมะเขือมาหาเข่าสวนเราก่อน
ลำเขาของเขาทำกินเนาะ
เออ
ปลูกมันไว้
ทำสิกินแน่สองเข่าทำเนี่ยก็ เก็บอรสมักอันมักพริกดิบ ไว้ใส่แกงเห็ด
มันพริกแนวยาวดะ
อันนี้เนาะ มันมีหน่วยใหญ่ๆปุ่มๆกับหน่วย
นี่มันคือเรื่อง
กับหน่วยอัน ใหญ่ๆปุ่มๆหน่วยยาวๆน้อยๆเลย
ใช้ถุงสิ
ได้ทงในกระเป๋า
เอามาเอามา
เครือมันยังน้อยอยู่หมากมันบ่ใหญ่เนาะน้อยๆนี่ก็เหลืองหมดเลยเด้อนี่ เอาไปไป
เอาเฮ็ดมาแล้ว
หน่วยน้อยๆ เครือขาวอันนี้น่ะ ปิดเอาเครือก่อน หน่วยเรื่องมันทำบ่อึดบ่ได้เอาพี่น้อง เก็บเอาพริกบ่ได้หลายแล้วเก็บพอแต่มือใส่แกง ตู้เพิ่น
อยู่เพื่อนหาเขาก็เอามาปลูกเลย เพราะเพื่อนเขากินยังกับเบิดดอก
อืม มันสิขายเท่าไรก็ก็เบิด มีแต่ตัวปลูกใหม่แล้วกำลังปลูกว่านนี่ฮักมาแต่นาเลยสองสามหัวหัวสิขาย
จะบริใส่เบิดเด้อนี่
อย่าไปใส่เบิดได้คิวพอได้ ใส่ไว้ใส่อีกวัดหน้าเธอหนึ่งนะ พี่น้องได้ใส่แกง
หอมเลยพริกมัน
หน้าทงนี้ก็จะบริเหตุปีน เป็นหน้าโคกขี้ดินทรายแข็งเลยพี่น้องเวลาดำ ลายให้แต่เป็นนาผลกว้างแต่อยู่เนาะ เฉพาะช่องคน
ป่ะ แต่ยังเงินอยู่
พอแหง ขนาดเท่าหลายคนก็ยังพอแหง
มามา
แต่บ่เข้าบ่เนาะ หัวบ่ดีๆเลยนะ
ออกมานะแม่ เออออกมา
จะเข้าไปนำเห็นหยังออกมาดิออกมา
เนาะ
บักช่องเทิกนะบ่ให้มานำ
กินหมาเลย มาคือเทิด
ถ้ามันเห็นกัน บ่เรือดอกอันนี้จักมันไปใช่มันพากันไปหลอกกลางบ้านมันเลยบ่เห็นเขามา
ไม่ลูกมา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 
ไป มาหรือยังไปไล่ไก่ไล่กาอะไรยังอะไรไปอันนี้นั่น
ใช่
บ่แข็ง
อะไร
เออโคตรคมเลยได้ดอกใหญ่นานๆ แข็งอลิรอฮะเอ้า เฮ็ดเผิ่งคมเฮ็ดยูคาป่ายูคาพี่น้องปีแต่เก่ามันออกลายเนาะปีนั้นเนาะ
เนาะ
ปีตอนคลอดมิวกี้พอเห็นแม่ไปใช้ไปเอามาเต็มกระตาค่อย ปวดตุบๆน้ำเฮ็ดตอนอยู่ไฟอยู่ <laughs> ปีน่ะเฮ็ดยังกระลายตัวเองไปบ่ได้แล้วปวดแต่น้ำเฮ็ด ช่องปีที่แล้วนะ เฮ็ดปวกออกลายปีนะ พอแกงเลยเห็ดลมเม็ดโอ้ยยุงกินพี่น้อง
คำอยากก็กินอยากยังก็กิน
ยุงกินลังมือยุงกินหน้า เห็ดหาดลายกว่าหมู <laughs> ได้เฮ็ดแล้วก็ได้พอกินอยู่พี่น้องมือหาก่อนมัน เห็ดลมเม็ดเห็ดละโงกบ่ได้ซ้ำ ห่วงบ่เลยเห็ดละโงกโอเคพี่น้องเอ้ยพบพรคลิปหน้าเด้อขอบคุณบรรสุขุสุคนจะได้ก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อทุกคนเอ้ยไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีพี่น้อง